สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันแทคติคนะครับสำหรับใช้เล่นโหมดผู้จัดการทีมหรือ Manager อร์โหมดในซีซั่นที่16นี้นะครับเมื่อคืนก็เพิ่งรีซีซั่นไปนะครับลีเล้งนั่นเองนะครับก็ของซีซั่นที่15รางวัลผมก็เกลือมากๆเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆคนไหนได้ตัวอะไรกันบ้างก็สามารถมาแบ่งปันกันได้นะครับส่วนโหมดเมนเจอร์แทคติกที่ผมใช้เล่นในโหมดซีซั่นที่16นี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมมาพร้อมกันเลยนะครัับบกกก่่่อนะไดดดดมมมาาครรชชชววยย์แตติ้งผ

ที่ผมก็ได้ประตูขึ้นนํำแล้วนะครับผมได้ประตูน้ำจากฟรานเชสโคลี่นะคบสกอร์ตอนนี้ก็หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม well, And nearly extending the lead. Well, it wasn't quite the finish he was looking for. He just couldn't quite keep it on target. And the keeper with the ball. A lot to like about this sporting move. Well, a long distance effort and a highly respectable one, Stuart. Well, he surprised everybody, including me. It's a decent effort, you have to say. Danny Olmo. And Eto. O. DiMarco. Genuine chance. ประตูที่2ตามมาแล้วนะครับผมได้ประตูที่2จากโอโมนะครับโอโมล่างนี้ในโหมดเมนเจอร์ยังเล่นได้นะครับเป็น c A m ที่ผมคิดว่ายังโหดอยู่นะครับในโหมดเมนเจอร์ ประตูที่3ตามมาติดๆนะครับสกอ์ตอนนี้ก็สามประตูต่อศูนย์นะคผมได้ประตูที่3มจากโอโมคนดีคนเดิมเลยครับผม Into the second half then, after a spellbinding first 45 from sporting. Will we see more of the same in the second 45? Lilian Turam. Danny Olmo with it. Well, pass after pass, maybe they can chisel an opportunity. No real threat, you've got to say. George Best. Francesco Ri. Danny Olmo. Well, when all was said and done, Stuart, he wasn't a million miles away. No, he wasn't, because he generates so much power from that sort of distance. His technique is brilliant. <sh arp Gerilim> ประตูที่4ตามมาแล้วนะครับกอร์ตอนนี้ก็4ีประตูตอ่อศูนะครับผมได้ประตูที่4จากเอตโตนะครับเอโต้ล่างนี้ในโหมดมนเจอร์ยังเป็น ST s อ <sh arp> <sh arp> ที่เล่นได้นะครับเขามีความครบเครื่องพอสมควรนะครับ Danny Olmo. And Mateus has it. Esso. And play halted, free kick given. Into the final 20 minutes. The referee spotted the little nick on the way through, so a throw in coming up. Well, they no longer have the ball. He's in behind. It's opened up. ประตูที่5มาแล้วนะครับผมได้ประตูที่5จากฟานเชสโคลี่นะครับสกอร์ตอนนี้ก็5ประตูต่อศูนย์นะครับฟานเชสโคลี่เป็น ST ส e 1หตัวนะครับในโหมดเมเจอร์ที่ผมคิดว่าครบเครื่องและโหมดมากๆนะครับ ประตูที่6มาจนได้นะครับผมได้ประตูที่6จากดีแทนไลท์นะครับลูกนี้ก็เหนชั้นและสวยงามครับ right. ผมก็ชิปข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้า <It> s <S ประตูไ <the ready. S 2> ปเรียบร้อยครับผม จบเกมนะครับพี่ผมก็ชนะฝั่งตรงข้ามไป6ประตูต่อศูนย์นะครับดานนี่โอโมเป็นแมนออฟเดอะแมตช์นะครับก็ยิง2ประตูนะครับโอกาสยิง2ครั้งเป็น2ประตูโอกาสจ่ายบอล11ครั้งก็สําเร็จ11ครั้งครับผม LC, เดี๋ยวเรามาต่อในโห <im> มดแมเนเจอร์กันอีกหนึ่งเกมนะคะในเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมมาพร้อมกันเลยครับ ดิมาร์โกจ้าในโอเมก์เพื่อจะได้เจอดิมาร์โกทีมผมได้ประตูขึ้นนําแล้วนะครับผมได้ประตูขึ้นนําจากเอโต้นะครับสกอร์ตอนนี้ก็1ประตูต่อศูนย์นะครับลูกนี้ก็เอโต้มองอีกแล้วนะครับ So the ball rolling again with the score line standing at 1-0 Petit Ronaldo on the ball And on to Zico d i m a r c o And on to Francesco Lee Danny Olmo And Cannavaro clearing his lines And they need to get tighter here Kreif เดี๋ยวดูจังหวะน,นี้ดีๆนะครับบ b ฟฟอนเหมือนจะเซฟได้นะครับเซฟไปแล้วบอลตกขึ้นกระดอน เข้าประตูไปนะครับก็เป็นประตูที่สกอร์ขึ้นให้เป็นยายาตูเล่เป็นคนทําประตูได้นะครับลูกนี้แทนที่จะป้องกันได้นะครับกลายเป็นเสียประตูแบบเออเอแบบง,งงงด้วยนะครับ so Well, the threat was very real. Marvellous defending. Ronaldo. Well, the defenders know they need to get tighter. Can't really allow runs like that. Oh, good work to deny the opportunity. Canavaro. Onto Ronaldo. Well, the managers will now deliver their half time team talks. We're at the end of 45 minutes in this game. Well, underway once more, Zinedine Zidane. And support available. Gianluca Zambrotta. Yaya Toure. It's with Petit. Zambrotta. Ronaldo. Zinedine Zidane. Yaya Toure. Eto'. And Mateus has it. 30 minutes to go then. Now moving the ball impressively here. And a good take. Of duress there. Mike on And Chelsea have given it away. Federico Di Marco. And Mateos has it. And he's up and pushed onto the woodwork. And the danger averted by Petit. Toure. ผมได้ประตูขึ้นนำแล้วนะครับผมได้ประตูที่2จากเอโต้นะครับคนเดิมเลยก็ลูกนี้ยิงหน้ากรอบเขตโทษเสียบมุมเข้าไปเลยครับกอ์ตอนนี้ก็2ประตูตอนหนึ่งนะครับ จบเกมนะครับที่ผมก็ชนะฝั่งตรงข้ามไป2อประตูตอนหนะครับนัดน,นี้เอโตเป็นแมนออฟเดอะแมตช์นะครับยิงไป2ลูกโอกาส ยิ่ง3ครั้งก็เข้ากรอบ3ครั้งเป็น2ประตูโอกาสจ่ายบอล4ีครั้งก็สําเร็จ4ครั้งครับผมเรามาดูแท็กติกที่ผมใช้เล่นในซีซั่นที่16นี้นะครับช่องแรกในเรื่องของการสร้างสารรค์เกมลุกนะครับคอมเร็ว1ขีดนะครับระยะส่งบอล1นขีดแนวคิดการเล่นเป็นการบุกนะครับการควบคุมตําแหน่งก็จะเป็นอิสระนะครับในส่วนของเกมบุกนะครับแนวโน้มการส่งบอล2ขีดนะครับแนวโน้มการเปิดบอล1นขีดแนวโน้มการยิง3ขีดนะครับการควบคุมตําแหน่งก็จะเป็นอิสระนะครับ ในส่วนของการตั้งรับหรือเกมรับนะครับกดดันของผมก็จะเป็น3ขีดนะครับระยะห่าง1ขีดความกราบเล้า2ขีดนะครับแนวกล้องหลังก็จะเป็นโคพื้นที่หรือโคเปอร์นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นแท็กติกที่ผมใช้เล่นในโหมดผู้จัดการทีมซีซั่นที่ส6นี้นะครับเป็นแท็กติกที่กดตอนเริ่มเกมเลยส่วนในเกมผมอาจจะมีการปรับบ้างนะครับขึ้นอยู่กับเกมนั้นว่าทีผมเสียเปรียบตรงไหน,นอาจจะมีปรับจุดนั้นเพิ่มเพื่อให้ทีมเล่นดีขึ้นด้วยนะครับ จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการแบงปันแท็กติกที่ผมใช้เล่นในโหมดผู้จัดการทีมหรือแมネเจอร์โหมดในซีซั่นที่16นี้นะครับเพื่อนเพื่อนสามารถลองไปปรับใช้ให้เข้ากับทีมเพื่อนๆนได้นะครับแท็กติกที่ผมแบกปานอาจจะไม่ได้การันตีออโต้วินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็มีชนะมีแพ้มีเสมอด้วยนะครับในส่วนของการปรับแท็กติกระหว่างเกมที่เรากดเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดลิงก์ที่ผมเคยแนะนําทริคเล็กๆน้อยไว้ให้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับผมฝากเพื่อนกกกคนรชช่วยดด์แเพื่อเป็นกลังห้ผมในการําช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ